สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะทำอะไรที่ง่ายๆอีกแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะมาทำปลานึ่งค่ะ เราซื้อแป้นซื้อปลาจาระเม็ดมานะคะ นี่ค่ะ จาระเม็ดมานะคะ ตัวไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ แป้นจะส่วนประกอบของที่เราจะนึ่งกันนะคะ มีหมูสามชั้นค่ะ แล้วก็มีขิงนะคะ แล้วก็มีขึ้นช่ายค่ะ แล้วเรามาปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊ว แล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ และเราปรุงรสเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา จะขึ้นนึ่งกันเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราตั้งซึ้งนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาปรุงกันเลยค่ะ เราจะใส่เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วอีกหนึ่งช้อน โรยไปเลยนะคะ และน้ำมันหอยอีกหนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลอีกครึ่งช้อนนะคะ เดี๋ยวเราโรยไปเลย ตามด้วยนะคะ ขิงค่ะ ขิงเราจะใส่มากใส่น้อยก็ก็แล้วแต่เลยนะคะ เสร็จแล้วหมูสามชั้นค่ะ เท่านี้เองค่ะ แล้วเดี๋ยวขึ้นช่าย เดี๋ยวเราจะมาใส่ที่หลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าซึ้งนึ่งเลยนะคะ เราจะนึ่งนะคะ วางเลยค่ะ ปิดฝา เราจะนึ่งประมาณสัก สิบห้า ถึงถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เราจะไม่นึ่งนานนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเท่านี้ปลาก็สุกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราพอเราเสร็จแล้วถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ พอเรานึ่งได้ สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝานะคะ ดู นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราใส่ขึ้นช่ายลงไปเลยค่ะ ปิดฝาอีกนะคะ เอาอีกห้านาทีค่ะ เป็นสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูนะคะ ว่าปลาเราเป็นยังไงนะคะ นี่ สวยงามเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปลานึ่งของเรานะคะ ปลาจาระเม็ดนึ่งนะคะ ใส่ขิง ใส่หมูสามชั้นนะคะ ใส่ขึ้นช่าย เมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ปรุงง่ายๆ ถ้าเกิดใครชอบนี่กดไลค์ให้แป้นด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าแป้นจะมาทำอาหารที่อร่อยๆให้ดูอีกนะคะ วันนี้ขอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย